ก็ตื่นเต้นตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับมือสั่นมากเลยครับ
ตื่นเต้น จริงเหรอตื่นเต้นเหรอ
แล้วก็อย่างแรกคือดีใจมากที่ได้มาร่วมงานดีๆกับ Maybelline ครับ แล้วก็ได้เห็นพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากันเยอะมากขนาดนี้ดีใจมากเลยครับ
อ่า
ใช่ครับผม
บอสฮะ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมก็ต้องขอขอบคุณอ่าทาง Maybelline New York มากๆครับผมที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าทุกคนก็คงจะชอบเหมือนกันขอบคุณมากๆครับ
นี่ อ่ะอ่ะอย่างที่บอกไปครั้งที่สี่คนมาถึงขนาดนี้แล้วครับแน่นอนกิจกรรมบนเวทีต้องแน่นอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไป เออเรียกว่าเล่นเกมดีกว่า spoil เลยแล้วกันเล่นเกมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามถึงเคล็ดลับการดูแลผิวจริงๆมองจากตรงนี้ บอกเลยนะ พี่พี่อยากขยับมาตรงนี้เลยนะครับทุกคนผิวดีอยู่ไหมผิวดีอยู่ใช่ไหมอยากจะถามเคล็ดลับการดูแลผิวคือปกติตอนนี้พี่ดูทุกคนคือผิวสวยมากผิวดีมากปกติมีปัญหาผิวกันไหม มีปัญหาผิวกันไหม
ก็มีบ้างบางครั้งเพราะว่าเหมือนทั้งเราทั้งสี่คนต้องออกงานแล้วก็ใช้แต่งหน้ากันบ่อยครับบางทีก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสิวอุดตันบ้างแล้วก็สิวอักเสบบ้าง แต่ว่าก็จะมีเหมือนวิธีการดูแลผิวของตัวเองด้วย
ครับ
ครับผมอย่างของผมก็จะเน้นเรื่องของมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ครีมกันแดดครับสำคัญมาก
อ๋อ ครับกันแดดนี่คือต้องทาเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้หยกบอกว่าไม่ว่าคุณจะใช้ผลิตภัณฑ์แพงขนาดไหนถ้าคุณลืมทากันแดดนี่คือก็เหมือนไม่ได้ทาเลยนะครับอ่ะ
ใช่
น้องอื่นนะฮะ
ครับของผมก็ส่วนมาก ของผมเอ่อจะมีปัญหาเรื่องผิวแห้งมากกว่าเรื่องสิวครับผมก็เป็นคนที่แบบผิวแห้งยิ่งช่วงแบบอากาศแห้งๆอะไรก็จะแบบมีเป็นขุยๆเป็นแบบเออผิวแห้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
ก็เลือกเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์แบบเป็นมันพวกแบบโลชั่นในการบำ
อ๋อครับจริงไหมฮะที่ผิวแห้ง ไม่ถึงคุณเนี่ยที่ผิวแห้ง
อ่าใช่ครับ
ใช่เนาะผิวแห้งเนาะแล้วมีวิธีมีวิธีการดูแลผิวอย่างไรฮะ
ครับผมก็อ่าคล้ายๆกันครับ แต่ของผมช่วงนี้จะพักผ่อนน้อยนิดนึงเพราะว่าพวกเราทั้งสี่คนก็
อื ม
อ่าทำงานค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็ ต้องมีที่สำคัญ
ครับ
ครีมกันแดดครับ
นี่เลยครีมกันแดด
แล้วก็สกินแคร์พวกอ่าครีมบำรุงต่างๆอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ครับผม
ครับผมนะฮะก็จะสามารถนะครับนำเคล็ดลับในการดูแลผิวนะครับฉบับทั้งสี่ท่านไปใช้กันได้นะฮะแต่ว่าครั้งที่ทุกคุณพวกคุณมาเนี่ยนอกจากเราจะมีกิจกรรมดีๆแล้วยังมีอีกหนึ่งความพิเศษด้วยใช่ไหมได้ข่าวว่าได้ข่าวว่านะครับทางวันนี้ครับทาง Maybelline นะครับได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับทุกคนอยากได้รูปพร้อมลายเซ็นไหม อยากไหม กติกาง่ายมากนะครับง่ายมากครับก็คือเพียงแค่ช็อปนะครับ Maybelline Fit Me Fresh Tint นะครับวันนี้แบบขวดแล้วก็แบบซองก็ได้นะนะครับหลังจากนั้นนี่ไปรีวิวเลยเป็นบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งเลยนะฮะไปรีวิวได้เลยนะครับที่ Twitter นะครับของทาง Maybelline นั่นเองนะครับแล้วก็พร้อมถ่ายรูปถ่ายรูปนะทุกคนแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับกับ เอ็ม เอ็น วาย เอ็กซ์ นะครับ Love in the Air นะครับแล้วก็หนึ่งแฮชแท็กนะครับ Fresh Tint Event นะครับแล้วก็เราโดยโดยเราจะแบ่งนะครับอย่างละสิบรางวัลนะฮะสิบรางวัลของบอส-โนอึล และอีกสิบรางวัลครับของฟอร์ดพีทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะว่าคุณอยากได้รางวัลของใครนะทุกคนโอเคไหมโอเคเนาะหวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับแล้วก็กิจกรรมของเรานะครับจะเริ่มสนุกได้กันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเลยนะครับแล้วก็จะประกาศผลวันที่สองธันวาที่จะถึงนี้นั่นเองครับทาง Twitter Maybelline underscore th นั่นเองฮะอ่ะตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนได้ทราบกติกาแล้วเนาะถ้าใครอยากจะทราบกติการายละเอียดอีกหนึ่งครั้งอย่าลืมครับกดติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับหรือว่าทาง Twitter ของทาง Maybelline ได้เลยนะฮะโอเคตอนนี้ผมเชื่อว่าถึงเวลาที่ คุณสี่คนรอคอยรอคอยไหม ในการเล่นเกมแข่งกัน อ่าพร้อมไหม
พร้อม พร้อมครับ
พร้อมไหมปกติถ้าแข่งกันสี่คนใครจะชนะตลอด ใครนะ ใครนะ จริงเหรอคุณชนะตลอดเลยเหรอ
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่หรอกครับผม
ไม่หรอกเนาะ
แต่ก็แพ้ไม่ค่อยเป็นหรอก
โน
ล้อเล่น
จริงไหมจริงไหมเหมือนคุณจะพูดอะไร
เราเคยแพ้ใครบ้างหรือเปล่า
นี่อ่ะมี เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านถามว่า เราเคยแพ้ใครบ้างเปล่า แพ้ใครนะ อะไรนะฮะ
เนี่ยมีคนตอบ
ตอบว่าอะไรอ่ะ ตอบว่าอะไรใช่หูไม่ค่อยดีตอนนี้
อะไรนะครับทุกคน อ๋อแพ้โนอึล
อ่าอ่ะเดี๋ยวนี้มาดูมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับซึ่งเกมของเรานะฮะชื่อเกมว่าใบ้ด้วยท่าของแก๊งไวทินนั่นเองนะครับง่ายมากคุณทั้งสี่คนจะต้องจับคู่ จับคู่กันนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับจะแบ่งทีมในการเล่นนะครับซึ่งเกมของเราคือจะให้คุณใบ้คำทีมไหนใบ้คำได้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ คนที่ชนะเหมือนเดิมครับจะได้ความภาคภูมิใจไม่มีรางวัลอะไร เอาสามารถขิงอีกทีมหนึ่งได้ไงนะครับแต่ถ้าแพ้ แต่ถ้าแพ้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะและกรณีที่เสมอ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะอ่ะโดยเกมของเราครับเป็นเกมใบ้คำนั่นเองฮะซึ่งผมจะมีหมวดหมู่ไว้ให้นะครับซึ่งหมวดหมู่เนี่ยจะเกี่ยวกับมหาลัยอ่าหมวดหมู่จะเกี่ยวกับมหาลัยนั่นเองนะครับโดยที่ทั้งสี่คนจะเริ่มเล่นทีละสองคนนะทีละสองคนจะมีเวลาหกสิบวิทีมไหนใบ้คำได้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะนะฮะโอเคไหมอ่ะตอนนี้ผมให้คุณจับคู่
เอาไง
ยังไงดี
อ่ะ
เอาจริงมันแบ่งอยู่แล้วนะครึ่งเนี่ย ใช่ไหม เออ เออก็แบ่งอย่างนี้ดิ
สคริปต์มันก็เขียนเป็นพิธีไปงั้นแหละ อ่ะจับคู่จับคู่
อ่ะผมคู่โนอึลแล้วกัน
อ่ะโอเคและตอนนี้ ตามมาตรฐานสากลเลย
ได้ครับ
ทีมไหนจะเล่นก่อนทีมไหนจะเล่นหลังเป่ายิงฉุบฮะ ส่งตัวแทน
ไป
เอาไปดิ
อ่า
อ่า
ไปคนนี้
พร้อมไหม
อึน พี่จะออกกันไกล
อ่ามีการ spoil กันเกิดขึ้น
ก็จะออกกันไกลเหมือนกัน
นี่ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ทีกับผมนะออกไม่ตรงเลยเนี่ย
มีการ complain กันเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะมาอีกรอบหนึ่ง ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ่า คุณชนะคุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะเล่นก่อนหรือเล่นทีหลัง
ให้ให้ฝั่งหนูเล่นก่อนครับผม
ให้ฝั่งนู้นเล่นก่อนใช่ไหมใช่ไหมฮะโอเคได้เลยครับเดี๋ยวเชิญตรงกลางได้เลยครับซึ่งหมวดหมู่ของเรานะครับจะมีสองหมวดหมู่ให้คุณเลือก ระหว่างหมวดหมู่ที่หนึ่งและหมวดหมู่ที่สอง
ครับผม
คุณจะเลือกหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสอง
ข้อที่หนึ่งครับเพราะเราสองคนชนะกันใช่ไหม
อ่า
อะไรกระซิบอะไรกัน
ทำไมเออาเขากอดกันบ่อยจังเลยอ่ะ ทำไมฮะแบบไม่มีอะไรอ่ะงั้นหมวดหมู่ที่หนึ่งนะครับหมวดหมู่ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือหมวดหมู่ชมรมในมหาวิทยาลัยนะฮะนี่
อะไรนะ
อ่ะใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนทาย แต่คนที่ใบ้ห้ามพูดนะถ้าพูดถือว่าฟาวนะ
เดี๋ยวผมใบ้เองครับ
อ่ะจริงเหรอ
ผมใบ้ผมใบ้
จริงนะพร้อมไหม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตยึดไมค์นะฮะห้ามพูดนะฮะ คือหมวดชมรมในมหาวิทยาลัยนะฮะ เอาฝากสคริปต์นิดนึงครับป๋า พร้อมไหมทุกคน
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาฮะ
ร้องเพลงครับ
ไม่ใช่ฮะ
ดนตรีไทย
ต้องมีมาให้แล้วกันนะชมรมดนตรีฮะให้แล้วกันอ่ะที่สองมา
ชมรมลีลาศ
มีด้วยเหรอ
ชมรมเต้น
ชมรมเต้นถูกต้อง อ่ะมาที่สาม วิมีนี้ด้วยเหรอ
นาฏศิลป์ชมรมนาฏศิลป์
ไม่ใช่
ชมรมแต่งหน้า
ถูกต้อง
มีด้วยเหรอ
มีแผ่นป้ายมีก็ต้องมีนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ฮะ
ชมรมบาสเกตบอล
ถูกต้องเก่งจัง สุดหมากรุกหมากฮอตเหรอ ตอนที่เจ้าเรียนมีนะชมรมหมากรุกหมากฮอตเนี่ย รู้อายุเลย
ไม่เป็นไรครับ
รู้อายุเลย
ผมเข้าใจ
อ่ะไว้ใจพี่ใช่ไหม
ใช่
ได้เลยครับอ่ะในฐานะที่เราเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอบแรกเราแบบผ่านกันแบบชิวๆผมให้โอกาสคุณสองคนได้ขิงฝั่งโน้น
ความจริงเราก็มั่นใจอยู่ว่าเราจะชนะใช่ไหม
เรามั่นใจมาก
มั่นใจมาก
อืม
อันนี้อันนี้ความตั้งใจเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ตั้งใจเล่นน่ะ
ร้อยร้อยร้อย
ร้อยเลยเหรอ
ร้อยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ความตั้งใจเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี
ครับผมความมั่นใจให้เท่าไหร่
พันหนึ่งอะครับ
โอ
สักพันหนึ่งเลยเหรอ
้
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันอ่าเพราะฉะนั้นประจำตำแหน่งได้เลยฮะ ได้ฮะโอเคครับ ซึ่ง หมวดที่สองจะเป็นหมวดอุปกรณ์ในห้องแต่งหน้านะฮะหมวดอุปกรณ์ในห้องแต่งหน้า ใครใบ้ ใครใบ้
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมใบ้แล้วกัน
คุณใบ้
โอเคครับ
ได้ฮะ ได้ อ่ะพร้อมไหม คุณสองคนทำอะไรกันนะสองคนนั้น
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
อ๋อเอ็นโอเคฮะได้ครับอ่ะพร้อมไหม
ยากอยู่นะทุกคน
ยากเหรอ
อุปกรณ์ในห้องแต่งหน้านะฮะ
อุปกรณ์ในห้องแต่งหน้าพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาฮะ
ลิปสติก
ถูกต้อง อันนี้อะไรอ่ะกล่อง อะไรอ่ะ อะไร
เอาเครื่องแป้ง
โต๊ะเขาเรียกว่าอย่างหนึ่งว่าอะไรโต๊ะอะไร โต๊ะอะไร โต๊ะอะไร โต๊ะอะไรโต๊ะอะไรโต๊ะอะไร
หน้า
โต๊ะแต่งหน้าถูกต้องมา นี่อะไร
ไฟ
ไม่ใช่อะไรอะไรอะไรที่อยู่ในห้องแต่งหน้าอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อันนี้อะไรนี่อะไรใบขนาดนี้แล้ว
Tint
อันนี้คืออะไร
Fit Me Tint รองพื้น
อะไรนะ อ่านอ่านเลยอ่านเลย
Maybelline New York Fit Me
ข้ามไหมข้ามไหม
Tint
ข้ามไหม ข้ามไหม
ใช่
เจ็ด
ก็นี่ไง
หกห้า
Fresh Tint
ถูกต้องอ่า
เขาก็เมื่อกี้ก็พูดแล้วว่า
อ่าหมดเวลาหมดเวลานะครับพี่เข้าใจ เราอ่อนเราอ่อนให้ฝั่งนู้นก่อนเราอ่อนให้ฝั่งนู้นก่อน
ไม่เป็นไร
ครับ
ทุกคนคงจะจะเข้าใจดีว่าถ้าเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
ไม่ไง <laughs> ไม่ ไม่ก็ต้องบอกก่อนว่าไปแบบเรียกไปอยู่เกาหลีนานไปหน่อย
อ๋อ ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรเรามีรอบแก้มือ
อ่า
อ่อนให้ก่อน
เดี๋ยวพี่จะช่วยเต็มที่โอเคไหม
อ่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าซ้อม
ฮะ ไม่แต่ฝั่งนู้นพี่ก็พูดแบบนี้นะพี่ก็พูดแบบนี้
ซ้อม
อ่ะโอเคงั้นเมื่อสักครู่รอบซ้อมนะครับอ่ะไหนๆแก้มือเดี๋ยวให้ฝั่งนี้เริ่มก่อนดีกว่า
อ่าได้เลยครับผม
อ่าโอเคโดยการคุณต้องสลับกันใบ้นะ
ได้เลย
ได้เลยเนาะได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะตอนนี้มีหมวดหมู่อยู่ที่หมวดหมู่ที่สามและหมวดหมู่ที่สี่ เลือกเป็นหมวดหมู่อะไรฮะ
สี่แล้วกัน
สี่แล้วกันครับผม
สี่นะอ่ะซึ่งหมวดหมู่ที่สี่แค่สี่สี่ทำไมอะมีอะไรสี่อะ ถูกต้องนะครับหมวดหมู่ที่สี่คือหมวดหมู่คณะในมหาวิทยาลัยนะฮะ
ว้าว
ครับ อะไรนะฮะ ดวงล้วนๆจริงๆดวงล้วนๆนะฮะ
โอเคครับ
ร้องไห้เลย
อ่ะโอเค
ผมจะพยายามสุดความสามารถครับทุกคน
ฝากสคริปต์นะ อ่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
ห้ามพูดออกเสียงนะต้องใบ้นะ สามสองหนึ่ง
เอาละ เอาละ
คณะอะไรคณะอะไรถ้าตอบคณะหมูกรอบนี่ฮาเลยนะคณะอะไรอันนี้ อะไรนะ <laughs> มีการกระซับผ่านผ่าน อ่า
ศิลปศาสตร์
อะไรอะไรอะไร
สถาปัตย์สถาปัตย์
ถูกต้อง ต่อมาฮะ
เคมี
อะไรคณะคณะ คณะ
วิทยาศาสตร์
อะไรและอะไรและอะไร
และการกีฬา
ถูกต้อง
โห
นี่ฮะ
ตาย ตาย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  เปิดประตู ครู
ครูอยู่คณะอะไร
ครูครูศาสตร์ครับ
ถูกต้อง ช่วยเต็มที่เลยนะเนี่ยนะฮะ อันนี้คณะอะไร
คณะหมูกรอบได้ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาหมดเวลาหมดเวลานะฮะ
อุ้ยอันนี้ยาก
อุ้ยนี่ยากจริงอ่ะ
อะ
ยากจริงยากไหม
อันนี้ยอมรับยอมรับว่ายากจริงถ้าผมไม่คนใบ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใบ้ยังไง
ยอมรับเนาะ จริงเหรอ
จริง
ได้ครับเพราะบางอันพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ไม่ต่างกันก็เรียนจาก
ได้ครับผม
อยู่ต่างประเทศมานานอ่ะ
ไม่เป็นไร
มา ครับผมหลังจากที่เราได้ดู skill การเล่นเกมแล้ว เราคิดว่ายังไงดีรอบนี้
ผมคิดว่ารอบนี้ก็สูสี
สูสี
สี
สูสีเนาะสูสีเนาะอ่ะงั้นเราเหลือแผ่นป้ายสุดท้ายนะฮะซึ่งเป็นหมวดหมู่ของแชแดมนี่ฮะ หมวดหมู่ของสถานที่ในมหาวิทยาลัยนะฮะ ยากไหม
ครับ
ได้เนาะ
ผมฝากไมค์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับฝากพี่ได้เลยฮะ ได้เลยฮะ อ่ะตอนนี้ อะไรนะฮะได้ครับไม่เป็นไรครับอ่ะพร้อมไหม พร้อมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาฮะ
โรงอาหาร
ถูกต้อง
ลงยิม
อุ้ย
สนามฟุตบอล
อุ้ย
ห้องเรียน
ห้องอะไรห้องอะไร ห้องอะไร
ห้องประชุม
ห้องสมุด ถูกต้อง
ห้องเรียน
โอ้โห
เฮ้ย
ระบบ
ระดับความยากมันไม่ค่อยเท่ากันนะครับ
อ่ามีคน complain จริงๆอันนี้ไม่มีการล็อกคิวเกิดขึ้นนะแล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะวันนี้ขอมาจริงๆนะครับงั้นขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะฟอร์ดพีท แน่นอน
ไงดีเรา
เมื่อสักครู่ที่พี่บอกไป คนที่ชนะจะได้ความภาคภูมิใจนะฮะ ส่วนคนที่แพ้ ต้องมีบทลงโทษ
อ่า
โอเคไหม เราต้องนับคะแนนกันอีกไหม ต้องนับน้องมันสูสีจริงๆนะ
ทำไมทำไม
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะเรา
ยอมยอมรับโดยดี
อ๋อยอมแพ้ก็ได้เนาะยอมแพ้ก็ได้เนาะอ่ะซึ่งผู้ชนะนะครับจะได้มีสิทธิ์นะครับยืนคู่กันแบบหล่อๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
และผู้แพ้ เรามีบทลงโทษนะครับไม่ใช่วิ่งรอบสยามนะฮะแต่บทลงโทษของเราน่ารักมากจริงๆนะครับได้ดูวิดีโอ present ของเราไหมฮะจะมีท่าเต้นแบบน่ารักน่ารัก ได้ดูไหม กับเพลงนะครับ T I N T C ทิน C ทิน C ได้ดูไหม เพราะฉะนั้น เต้นได้ไหม เต้นได้ไหม ผมเกรงว่าคุณจะเต้นไม่ได้เรามีวิดีโอให้ชมด้วยอ่ะไปชมวิดีโอไปพร้อมๆกันครับ
ผม
ผิว fresh ต้อง Tint C บีบเดียวปลุกใสได้ทันทีทั้งเนียนทั้งกันแดดแถมด้วยวิตซี tint ผิววิตซี Maybelline Fresh Tint
ว้าว
อ่าโอเคได้ไหม
ว่าไงวะ
เอาเท่าที่ได้ที่เหลือ free form ได้เลยเอาเท่าที่ได้ที่เหลือ
อ่าได้ครับผม
free form ได้เลยพร้อมไหม
ครับผม
เอาเราฝั่งนู้นดีกว่าครับ
ได้ครับ
นะ
โอเค
รอฝั่งนู้นเหรออ่ะได้ตรงกลางได้เลย
เพื่อความ balance ครับพี่เจมส์
เอ่อ
เพื่อความ balance
วันนี้เราผมเป็นผู้แพ้ใช่ไหมแต่ผมขอต่อรองให้ผู้ชนะช่วยเต้นด้วยได้ไหมครับ
ครับ อ๋อ
ไหนๆเราก็
เล่นกันสี่คนได้ไหม
เราก็มากันสี่คนแล้ว จะเต้น
ได้ไหม
คนมันก็เหงาเหงา
ได้ไหม
แล้วแล้วน้องจะได้อะไร
อ่ะอยาก
แล้วน้องจะได้อะไร
อยากได้อะไร มี Fit Me Fresh Tint ให้นะฮะ
เออ พี่สองคนต้องตามใจน้องเอ้า
อ่า อ่าอ่า
ครับบอก
ได้เลย โอเคครับผม
โอเคฮะไม่มีอะไรบอกท่าเต้นกันบอกท่าเต้นกัน
จะได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้จริงๆฮะอ่ะพร้อมไหม
ได้ได้ลองไหม
ฝั่งนู้นพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง music มา
นำเลย ครูสอนเต้นของผม
ผิว fresh ต้อง tint สี บีบเดียวปลุกใสได้ทันทีทั้งเนียนทั้งกันแดดแถมด้วยวิตซี tint ผิววิตซี Maybelline Fresh Tint
อ่า เป็นไงบ้าง
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้เต้นครับ
อะไรนะ
เขาเป็นคู่รักนักเต้นอยู่แล้วไงใช่
จริงเหรอแต่เมื่อกี้เห็นเห็นเมื่อกี้ตอนที่ซ้อมกันเราบอกพี่โอ้พี่
คุณรักนักเต้นเหรอ
คู่นี้เต้นอะเบเบถ้าคู่ผมเต้นนะจะดีกว่านี้อ่ะงั้นเต้นหน่อยได้ไหมฮะ ตรงกลาง โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยตรงกลางเลย
อ่า
อยู่ดีๆก็ใจเต้นครับพี่โจ
จริงเหรอจริงเหรออ่ะไหนไหนอันนี้ถือว่าไม่เล่นไม่เกี่ยวกับการเล่นเกมละ
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับการเล่นเกม
พี่พี่ล้วนๆล้วน
อะไรนะ ฮะ <laughs> อ่ะเต้นให้ฝั่งนู้นดูหน่อยว่า
ๆเป็นไงนะ
ของจริงเป็นยังไง
ไง
อ่ะพร้อมแล้ว music มา
ผิว fresh ต้อง tint สี บีบเดียวปลุกใสได้ทันทีทั้งเนียนทั้งกันแดดแถมด้วยวิตซี tint ผิววิตซี Maybelline Fresh Tint ผิว fresh ต้อง tint สี
ไป
บีบเดียวปลุกใสได้ทันทีทั้งเนียนทั้งกันแดดแถมด้วยวิตซี
เออเออ
tint ผิววิตซี Maybelline Fresh Tint
อ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
โอ
เห็นไหม้เต้นได้ยังไงก็เต้นได้เนาะยังไงก็เต้นได้เนาะ
ใช่
อ่ะ ตอนนี้เราได้ขยับ เขาเรียกว่าขยับขยับร่างกาย อ่ะโอเคอย่างที่บอกไปวันนี้ผมเชื่อว่า อันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนของความพิเศษที่ทุกคนจะเตรียมมาได้ข่าวว่าวันนี้คุณได้เตรียมโชว์พิเศษ มาให้ทุกคนด้วย ใช่ไหม World Class ไหม World Class ไหม
โอ้เวอร์
World class
World Class นะขิงขิงไปก่อนขิงไปก่อน World Class เนาะ World Class เนาะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะยกเวทีให้กับทั้งสองคนแต่ว่าการที่ให้คุณทั้งสี่คนเลยเนี่ย เวทีมันดูแน่นไปเนาะ เนาะ
ใช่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 
ใช่ไหม งั้นขออนุญาตแบ่งเป็นคู่แล้วกันนะแบ่งเป็นคู่แล้วกันนะโอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอ มอบโชว์แรกให้กับบอส-โนอึลก่อนนะฮะส่วนฟอร์ดพีทนะฟอร์ดพีทนะตามพี่มาครับปล่อยให้เขาสองคนเลยฮะอ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วย
อ่ะ
นะเดี๋ยวพักผ่อนหลังเวทีนะครับ